นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้หยิบยกเอาเรื่องราวของเครื่องราชบรรณาการในยุคอดีตมาบอกมาเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟัง จากที่ใบบุญเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้านายเมืองประเทศราชต่างๆได้ทรงเป็นบรรณาการให้แก่กษัตริย์กรุงสยาม คลิปนี้ก็เลยสิหยิบยกเรื่องนี้ครับ มาบอกมาเล่ามาเว้าถึงรายละเอียดสู่พี่สู่น้องฟัง เรื่องราวของต้นไม้เงินต้นไม้ทองมีความเป็นมาจังใดนั้น มาครับเฮามาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองนำกันครับ ตามความเข้าใจของคนทั่วไปมักสิเข้าใจว่าต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องราชบรรณาการอย่างหนึ่งที่ประเทศราชหรือเมืองขึ้นต้องนำถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่เมืองหลวง เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีหรือว่าย่อมอยู่ภายใต้อำนาจซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีมาตั้งแต่โบราณกาล ที่ประเทศราชทั้งหลายทั้งเมืองสิต้องแสดงความสวามิภักดิ์แก่ประเทศที่มีอำนาจเหนือกว่าตน หลักฐานทางด้านเอกสารที่ปรากฏสันนิษฐานว่าธรรมเนียมนี้น่าสิเกิดขึ้นในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา และก็ได้เฮ็ดได้ทำมาจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์ราวช่วงรัชกาลที่ 5 ที่มีการปฏิรูปการปกครองในปีพุทธศักราช 2435 จึงได้มีการยกเลิกหัวเมืองประเทศราช ธรรมเนียมทรงต้นดอกไม้เงินดอกไม้ทองกะได้ถูกยกเลิกตามไปนำนอกจากนี้ในคติทางพระพุทธศาสนา ต้นไม้เงินต้นไม้ทองยังเป็นเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัย จังเช่นการถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ ในสมัยรัตนโกสินทร์กะมักสิมีการนำต้นไม้เงินต้นไม้ทองนี่ไปถวายพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมือง ทั้งนี้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองกะแบ่งออกได้3ประเภทนำกันครับพี่น้อง คือ1ต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่แสดงถึงความจงรักภักดีหรือว่าเป็นเครื่องราชบรรณาการจากหัวเมืองประเทศราช ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์หัวเมืองประเทศราชของไทยบ่ว่าสิเป็นลาวซึ่งมีอยู่2กลุ่มนำกันคือลาวพุ่งขาวแถบเมืองลมเมืองหลวงพระบาง และอีกกลุ่มหนึ่งคือลาวพุ่งดำซึ่งอยู่แถบเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่และกะน่าน อีกส่วนหนึ่งก็คือพวกเขมรหรือว่ากัมพูชากลุ่มต่างๆทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือว่าพวกกะเหรี่ยงมาลายูแถบไซบุรีปัตตานีกันตันและกะตังกานู ซึ่งประเทศราชเหล่านี้ซึ่งต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองพร้อมโดยเครื่องราชบรรณาการเข้ามายังกรุงเทพทุกๆ3ปีหรือทุกปีเป็นเงินทองหรือผลิตผลในท้องถิ่นมากหน่อยกะบ่มีกฎเกณฑ์กำหนด หรืออาจเป็นสิ่งของที่กรุงเทพแจ้งความประสงค์ความต้องการไปเพื่อแสดงถึงความสวามิภักดิ์และก็ย่อมเป็นเมืองขึ้นกับไทย โดยต้องมีต้นไม้ทองต้นไม้เงินส่งมาถวายตามขนาดแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับขนาดและฐานะความมั่นคงของแต่ละรัฐ ต้นไม้ทองต้นไม้เงินจึงเปรียบเสมือนเครื่องหมายความจงรักภักดีของประเทศราชเหล่านั้น ลักษณะรูปแบบสำคัญของต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่ใส่เป็นเครื่องราชบรรณาการในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์กับมิจังสี่ครับคือ 1. ต้นไม้เงินต้นไม้ทองสิต้องจัดเฮ็ดเป็นคู่ 2. ต้นไม้เงินต้องเฮ็ดโดยเงินแท้ทั้งต้นต้นไม้ทองคำก็ต้องเป็นทองคำแท้ทั้งต้น 3. น้ำหนักของต้นไม้ทองคำและก็ต้นไม้เงินที่เป็นคู่กันก็สิต้องมีน้ำหนักเท่าๆกัน 4. ต้นไม้เงินต้นไม้ทองทุกต้นต้องมีลำต้นกิ่งก้านกาบดอกและใบครบถ้วนสมบูรณ์ 5. รูปร่างลักษณะและก็ความสูงต่ำของต้นไม้ที่เป็นคู่กัน ต้องคือกันและก็เท่าๆกัน 6. ต้องมีกระถางหรือแก่กันรองรับคือกันทั้งคู่ 7. ความสวยงามความประณีตและแบบต้นไม้สิเป็นจังไดนั้นสุดแท้แต่เมืองนั้นๆสิคิดและก็ประดิษฐ์ขึ้น ส่วนมากก็มักสิมีขอบแก้วขอบต้นไม้เงินต้นไม้ทองไว้เพื่อป้องกันการชำรุดเสียหายระหว่างเดินทาง และก็เป็นการสะดวกในการเก็บรักษาทำความสะอาด จากหนังสือสยามประเทศของกสรหรือว่ากุระเล่มที่2ตอนที่17ลงวันที่1สิงหาคมปีรศ118เรื่องต้นเหตุเมืองแขกมาลากาขึ้นกับไทย ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่5ได้กล่าวถึงต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องราชบรรณาการในสมัยอยุธยาไว้ว่า ราวปีพุทธศักราช 2045 ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าบรมราชามหาพุทธางกูล สยามเป็นไมตรีกับโปรตุเกส โปรตุเกสขอกำลังกองทัพไทยไปซอยตีเมืองมาลากา เพราะชาวมาลากาได้ทำร้ายพ่อค้าโปรตุเกสที่เขาไปค้าขาย กองทัพเรืออยุธยามาตีเมืองมาลากาได้ พระเจ้าแผ่นดินสยามขณะนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าราชบุตรแขกเมืองมาลากาเป็นเจ้าเมืองสืบแทนพระบิดา ให้มีพระนามว่า เจ้ามหามัตรัตนรายามหาราช และให้เป็นเมืองประเทศราชถวายดอกไม้เงินทองสิ่งของเครื่องราชบรรณาการแก่กรุงศรีอยุธยาตามประเพณีมีมาแต่โบราณ สิเห็นได้ว่าประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเกิดขึ้นแล้วในสมัยอยุธยา และก็ได้ปฏิบัติสืบเนื่องต่อมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ ส่วนหลักฐานเอกสารเกี่ยวกับต้นไม้เงินต้นไม้ทองสมัยรัตนโกสินทร์ ได้ปรากฏในสมัยรัชกาลที่5มีตัวอย่างจากจดหมายเหตุราชกิจรายวันภาค19ได้อธิบายว่า เมื่อวัน3ขึ้น1ค่ำเดือน9ปีระกายังเป็นชศกจุลศักราช1247ตรงกับมื้อวันที่11สิงหาคมปีพุทธศักราช2428พญาพิชัยผู้เบนนเรนภักดี เจ้าเมืองตังกานูให้ศรีวตะวันคุ้มไม้ทองไม้เงินเครื่องราชบรรณาการ เข้ามาทูลเกล้าถวาย เป็นต้นไม้ทองสูง1ศอก3ศอก7ศอก ต้นไม้เงินต้นหนึ่งสูงต่ำทอกัน เครื่องราชบรรณาการ ผ้ายกท่องคู่หนึ่ง แสดงให้เห็นว่าในสมัยรัชกาลที่5ก่อนปฏิรูปการปกครองพ.ศ. 2435 ยังปรากฏธรรมเนียมประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นบรรณาการและก็ยังแสดงลักษณะรูปแบบของต้นไม้ทองต้นไม้เงินที่ใส่อีกนำ ประการที่2ต้นไม้ทองต้นไม้เงินที่เจ้านายหรือว่าขุนนางทูลเกล้าถวายเมื่อได้รับการสถาปนาทางกรมหรือเรือนกรมขึ้น ต้นไม้เงินต้นไม้ทองประเภทนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้านายหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับการสถาปนาให้ทรงกรมหรือว่าเลื่อนกรมสูงขึ้นได้ทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์เพื่อแสดงความจงรักภักดีเป็นธรรมเนียมที่ถือเหตุถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการแสดงความคารวะในพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ทรงกรมหรือว่าขุนนางที่ได้รับบรรดาศักดิ์สูงขึ้นเป็นเจ้าพญาก็สิต้องนำพุ่มไม้เงินพุ่มไม้ทองขึ้นทูลเกล้าถวายหลังจากที่ได้มีพระบรมราชโองการแล้ว พุ่มไม้เงินพุ่มไม้ทองคู่นี้สิบ่ใหญ่มากจักเท่าใด โดยสินำมาใส่แจกันอาจสิเป็นแจกันแก้วเจรไนหรือว่าแจกันเคลือบ ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่ฐานะของผู้ที่ได้รับแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ ประเภทที่ 3ก็คือต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่เป็นเครื่องสักการะถวายสำหรับเป็นพุทธบูชาครับ ซึ่งในช่วงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อข้าวเจริญพระชนมายุครบ 32 พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2438 ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ โดยได้อัญเชิญพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานบนบุษบกทองคำของสันแว่นฝ่าทองคำ3สัน มีเครื่องสูงและใส่ต้นไม้ทองคำและก็ต้นไม้เงินล้อมบุษบก นอกจากนี้ชาวสยามก็ยังนิยมถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงิน เป็นเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัย จังเช่นถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ก็ได้เสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามและทรงนมัสการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกต จากนั้นพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าเจ้านายตลอดจนขุนนางชั้นผู้ใหญ่กะนิยมเฮ็ดเป็นธรรมเนียมในการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินแด่พระแก้วมรกต ซึ่งเป็นที่นิยมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนใหญ่เริ่มจากหมู่เจ้านายในราชสกุลและก็ขุนนางที่มีบรรดาศักดิ์ ทั้งนี้ร่วมไปถึงพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาอีกนำ ประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินบ่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นอยู่หม่องใดเป็นเทื่อแรก สำหรับประเทศไทยน่าสิเกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาและก็อยู่มาจนถึงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ช่วงสมัยรัชกาลที่5ที่ได้มีการปฏิรูปการปกครองและก็ได้ยกเลิกหัวเมืองประเทศราชให้เป็นมณฑลเทศาภิบาลในช่วงปีพุทธศักราช 2435 ปัจจุบันยังบ่ฮู้บ่ทราบที่มาของคติความเชื่อในการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ประเพณีนี้ได้พบเห็นในแถบเอเชียอาคเนย์บางประเทศเท่านั้นบ่ได้พบพ้อพบเห็นประเพณีแบบนี้ในอินเดียหรือว่าศรีลังกาอันเป็นต้นแบบประเพณีและก็วัฒนธรรมหลายอย่างของประเทศในแถบถิ่นแถวนี้รวมถึงประเทศไทย แต่มีผู้ใดศึกษาและก็ให้แนวคิดหรือว่าข้อสันนิษฐานของมูลเหตุการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง โดยได้มีข้อสันนิษฐานอยู่นำกัน3ประการครับพี่น้อง คือประการที่1ประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเกิดจากคติที่พระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ซึ่งไทยได้รับเอาคตินี้มาจากศาสนาฮินดู ในวัฒนธรรมเขมรสมัยอยุธยาราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 24 ถือว่าองค์พระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนองค์พระศิวะ พระราชบัลลังก์จึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมรุ อันเป็นที่ประทับของพระศิวะเทพเจ้าในศาสนาฮินดูที่ประทับอยู่บนเขาไกรลาสล้อมรอบด้วยป่าหิมพานต์ พระมหากษัตริย์อยู่เหนือประเทศราชทั้งปวงอันเป็นส่วนหนึ่งของป่าหิมพานต์ การถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงิน จึงเป็นเสมือนการปลูกต้นไม้ในป่าหิมพานต์เพื่อย่อมเข้ามาอยู่ในพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ จึงต้องมีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องประกอบราชบรรณาการอื่นๆ ที่ประเทศราชนั้นได้ทรงมา คตินี้น่าสิรับมาจากเขมรในเรื่องของพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนสมมติเทพ ประการที่2ประเพณีการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองน่าสิรับอิทธิพลมาจากประเพณีเวนุยัตถังของลังกา ยัตถังแปลว่าไม้เฒ่าหรือพระคาถาเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ โดยสันนิษฐานมาจากตำนานมหาวงศ์ของลังกาที่ได้กล่าวว่าในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชครองราชที่อินเดีย พระเจ้าติสสะของลังกาทรงพระกฤษดาภินิหารจนเกิดมีเวนุยัตถังวิเศษ3อัน คณะทูตได้แนะนำให้เอาไปถวายพระเจ้าอโศกเป็นเครื่องบรรณาการ พระเจ้าอโศกทรงรับด้วยความสมนัต แล้วจัดเครื่องราชกกุภัณฑ์และอภิเษกพระเจ้าติสสะเป็นพระมหากษัตริย์ถูกต้องตามประเพณีของอินเดียเป็นองค์แรกในลังกาและยกพระนามเทวานัมปิยะจึงทรงมีพระนามว่าพระเทวานัมปิยะติสราช การยกพระคทาสามอันที่เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจเหนือดินแดนสามแห่งของลังกา ทอกับยกลังกาเป็นเมืองขึ้นของพระเจ้าอโศกและขอความคุ้มครองจากพระเจ้าอโศก จนเป็นประเพณีที่ลังกากระทำสืบทอดต่อกันมา แล้วก็ได้ส่งผลเป็นอิทธิพลเผยแผ่มายังวัฒนธรรมประเพณีในดินแดนเอเชียอาคเนย์ แต่เดิมนั้นประเทศสลาดสิถวายยัดถังเป็นไม้เท่าหรือว่ากระบอง หมายถึงพระราชอำนาจ ต่อมาหลายร้อยปีได้ลืมความหมายเดิมได้เห็นไม้เป็นต้นไม้ จังปักลงในกระถางตกแต่งด้วยการลงหลักปิดทองติดใบไม้ดอกไม้ทองคำจังกลายมาเป็นต้นไม้ทองต้นไม้เงินที่ถวายเข้ามาในสมัยอยุธยาและกาสมัยรัตนโกสินทร์ ที่ได้มีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินพร้อมเครื่องราชบรรณาการอื่นๆ เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี ประการที่3คตินี้น่าสิสอดคล้องกับการนำต้นไม้ทองต้นไม้เงินมาสักการะถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งเป็นคติการถวายดอกไม้ทองดอกไม้เงินในพุทธศาสนา พบพอหลักฐานในอินเดียตั้งแต่ยุคอินเดียโบราณราวพุทธศตวรรษที่3ถึงที่7ที่ได้มีการสร้างดอกไม้ใบไม้และต้นไม้เป็นเครื่องสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในพุทธศาสนา และการจำลองต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และก็ยังเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้แห่งจักรวาล จังนิยมเฮ็ดต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องสักการะถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาเมื่อนำมาเป็นเครื่องบรรณาการในช่วงตอนแรกก็คือสิแม่นให้ทรงในลักษณะดอกไม้ทองดอกไม้เงินเพื่อแสดงความคารวะความนอบน้อมและก็ความจงรักภักดี ต่อมาภายหลังก็คือสิแม่นมีผู้คิดค้นและก็ได้เฮ็ดทรงเข้ามาเป็นต้นมีทั้งลำต้นกิ่งก้านสาขาครบทั้งใบและดอกพร้อมบริบูรณ์ ขั้นเมื่อปรากฏเห็นว่าสวยงามสมบูรณ์จึงได้มีการยึดถือเป็นรูปแบบเป็นประเพณีทรงต้นไม้ทองต้นไม้เงินแทนการทรงดอกไม้ทองดอกไม้เงิน เพราะตามเอกสารว่าแต่ก่อนทรงดอกไม้ทองดอกไม้เงินเท่านั้น และในระยะหลังๆได้มีการทรงต้นไม้ทองต้นไม้เงินทั้งหมด คติการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นพุทธบูชายังมีการสืบปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 7 ก่อนที่สิมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในช่วงปีพุทธศักราช 2475 พอสรุปได้ว่าในสมัยโบราณประเพณีการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองเพื่อเป็นราชบรรณาการ บ่ได้พบหลักฐานชัดเจนว่าเริ่มมีการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองมาตั้งแต่สมัยใดหรือมูลเหตุของการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง เป็นเครื่องราชบรรณาการที่เป็นหลักฐานแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าแต่แรก มีการให้ทรงในลักษณะเป็นดอกไม้ทองดอกไม้เงินเพื่อแสดงความคารวะความนอบน้อมและก็ความจงรักภักดี ต่อมาภายหลังได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนเป็นประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงิน ประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินของไทย น่าสิสัมพันธ์กับระบบสมบูรณาญาสิทธิราชหรือลัทธิเทวราชาโดยพระราชอำนาจอยู่ที่พระมหากษัตริย์ นอกจากประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องราชบรรณาการแล้ว ในสมัยรัตนโกสินทร์ยังมีการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองเป็นพุทธบูชาอยู่ โดยเจ้านายและก็ขุนนางนิยมถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ประเพณีการถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองบ่ว่าสิถวายให้แก่ผู้ใดก็ตามต้องเฮ็ดเป็นคู่ โดยสิใส่เงินแท้ทองแท้ แม้ว่าประเพณีการถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินเป็นเครื่องบรรณาการสิยกเลิกไปแล้วแต่ก็ยังใส่เป็นเครื่องบูชาหรือเป็นเครื่องบูชาถวายพระแก้วมรกตในสมัยหลังๆต่อมา ต้นไม้ทองต้นไม้เงินจังเป็นเสมือนสัญลักษณ์ซึ่งแสดงถึงความเคารพบูชาหรือเครื่องหมายแสดงถึงความจงรักภักดี แล้วก็ได้สืบทอดตกทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันนี่แหละครับพี่น้อง นอกจากต้นไม้เงินต้นไม้ทองในยุคอดีตที่เป็นเงินแท้เป็นทองแท้เริ่มตั้งแต่ถวายเป็นดอกซื่อๆจนกระทั่งเกิดมีเทิงลำต้นและกะใบเพื่อเหตุขึ้นทำขึ้นถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการให้แก่กษัตริย์ แล้วก็ถวายพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชา ทุกมื้อนี้ก็ยังมีปรากฏต้นไม้เงินต้นไม้ทอง พานพุ่มซึ่งเป็นพานพุ่มทองพานพุ่มเงินปรากฏในพิธีทางราชการตลอดจนต้นไม้เงินต้นไม้ทองในระดับชาวบ้านเฮาที่ปรากฏการเหตุการทำประดิษฐ์ประดอยให้เกิดความสวยงามใส่เป็นองค์ประกอบเครื่องบูชาตามวัดตามว่าจังเช่นในหน้าข้องก็สิปรากฏ มีต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่เฮ็ดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของต้นศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ในยามเฮาจัดกองบวชกองกฐินนั่นแหละครับสิ่งที่สิขาดบ่ได้ก็คือต้นไม้เงินต้นไม้ทอง แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นำเอาวัสดุมาทดแทนเงินทดแทนทองคำก็สิเฮ็ดกันด้วยกระดาษเงินกระดาษทองสมมุติเป็นต้นไม้เงินต้นไม้ทองนั่นแหละครับ เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา นี่ก็คือที่ไปที่มาของต้นไม้เงินต้นไม้ทองใบบุญหยิบยกมาบอกเราเว้าต่อเพื่อเป็นเกศสละทางด้านประวัติศาสตร์ ได้บอกเราเว้าสู่พี่น้องแล้วก็สิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์ กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ